สวัสดีครับพี่แป๊ะครับ
พี่แป๊ะสวัสดีครับ
อ่ะไม่เห็นเมื่อกี้เห็นพี่แป๊ะนั่งคุมซ้อมเลยมีใครมีรายการบ้างครับตอนนี้
ก็มีมหาสมุทรกับเมสซี่ครับ
ที่เร็วๆนี้วัน
ใช่
เมสซี่วันเสาร์
อาทิต ย์นี้ครับ
อาทิตย์ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ เอามหาสมุทรก่อนแล้วกันชกช่องเจ็ดวันอาทิตย์นี้เป็นไงบ้างครับร่างกายตอนนี้
ก็ ร่างกายผมคิดว่า 80-90% นะครับ เพราะซ้อมมาประมาณเดือนนึงครับ
อืม เดือนหนึ่งผมมาอยู่กับพี่แป๊ะกี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
สอง
สองไฟต์แล้วก็ฟอร์มดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมพี่เป็นไงบ้างครับเด็กคนนี้
ครับ ก็เด็กตั้งใจซ้อมครับเขาก็ผมว่าเขาก็มีระเบียบวินัยในตัวเขา
อืม อืมแล้วช่วงหลังก็ร่างกายดีก็ฟอร์มก็ดีตามไป
ใช่
นะชนะกี่ไฟต์แล้วครับ
ชนะสอง
สองไฟต์
ไฟแรกกับใครครับพี่ที่กลับมาที่อยู่ที่เนี่ยครับ
อืม
ชนะสองทองพูนสองไฟต์ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็วันอาทิตย์นี้เจอจอร์จคาราบาวจอร์จพลันชัยเป็นไงบ้างพี่
ครับ ก็ ผมว่าคู่ขี้นะเพราะมวยเขามวยพลันชัยเขาแข็งแรงแล้วมวยเขาซ้อมดีแน่นอน
อืม ครับพี่
ก็คงเอาร่างกายต่อยกันนะครับ
อืมแล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นแฟนมวยเขาสงสัยเวทน้ำหนักของมหาสมุทรอะพี่ไฟต์นี้แต่117เลยมัน ขึ้นลงขึ้นลงตลอด
ก็ อย่างว่าป๋าชุนเขาก็บอกว่า น้ำหนักน้อยไม่มีตัวต่อยความจริงอ่ะ
อ๋อ
14 15 16
ทำได้
ผมต่อยหมดทำได้หมด
แต่ไฟต์นี้มา117เลย
ครับ
มันเยอะไปไหมอะครับ
มันก็เยอะครับแต่มันไม่มีคู่เราก็ต้องปล่อยครับ
เออ อ่าอ่าอ่า
ทำมวยถ้าเราไปจะชกน้ำหนักเรามันก็ไม่มีคู่ต่อย
อ่าอ่าอ่าแต่ว่ารูปร่างอะไรก็น่าจะพอๆกันเนาะรูปร่าง
น่าจะพออย่างนี้
อ๋อ อืมแล้วต้องวางแผนยังไงดีพี่หรือว่า
ก็
รอดูอีกที
ต่อยตามสไตล์เราครับเพราะว่าเราก็ดูเขาต่อยมาแล้วครับ
ตามสไตล์ ฝีมือ อืมแต่ว่าเขาเข่าล้วนๆเลยนะตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ มหาสมุทรก็เข่าอย่างเดียวเหมือนกันครับ
อ๋อเราก็เข่าอะนะอ่าอ่าอ่า อีกคนนึงครับเมสซี่เจอคู่ปรับเก่าเพชรรุ่งเหมือนเคยแพ้เข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กี่ครั้งแล้วฮะ
ครั้งเดียวครับเพราะ
ครั้งเดียว วันนั้น
คนที่แล้วก็หยุดนานด้วยครับ
อ๋อ เออแล้วล่าสุดเรา
เด็กไม่ได้ต่อยนาน
ก็ แจ้งเกิดแล้วเนาะเหมือนชนะใครนะวันนั้น
ชนะดีเซนน้อยครับ
เป็นน้อย เป็นไงพี่ร่างกายของเมสซี่ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมหรือยัง
ก็ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็80
อืมวันอาทิตย์นี้ก็น่าจะเต็มร้อยนะครับเจอเพชรรุ่งไฟต์ที่แล้วแพ้ยังไงพี่แพ้แบบไหนแพ้ร่างกายเราหรือยังไง
ครับ ก็แพ้ร่างกายด้วยแพ้ราคาด้วย
เอาราคาด้วย
มันค่อยๆไปค่อยๆไปมวย3ยกไม่มีอะไรเลยรอ
เออ
5 6 1
อ่า
มันก็ต่อยไป ผมก็ดูว่ามันชนะลำบากแล้ว
อ่าอ่าอ่า
พอเดินเข้าไปก็เข้าทางเลย
เออแล้วไฟต์นี้ต่อยราชดำเนินใช่ไหมฮะ ก็น่าจะ ดีขึ้นราคา
ใช่เพราะว่า
<laughs> เออ น้ำหนักเป็นไงพี่เมสซี่127ใช่ไหมครับร้อยเท่าไหร่
127ครับ
เป็นไงพี่เวทนี้
ก็เยอะอีกครับ
เยอะ <laughs> เหรอ
เมสซี่เนี่ย 124 25 26 ต่อยได้ครับ
รอ โอ้น้ำหนักน้อย
น้ำหนักน้อย
เออแต่ว่าพอเวทนั้นก็ไม่มีคู่อีกแหละ
ใช่
ก็ต้อง
เพราะเวทนี้มันก็ไม่มีคู่แล้วมวยทั้งมหาสมุทรทั้ง เมสซี่มวยก็รูปร่างมันสูงด้วย
อ่า
ถ้าเราจะไปบีบต่อยน้ำหนักตัวเองเรามันไม่มีตัวต่อยเพราะมวยเวทนี้มีตัวเตี้ย
ครับ ก็เลยต้องปล่อยขึ้นมาสองคนนะครับส่วนคนอื่นๆก็ยังไม่มีรายการ
ก็มีรณชัย
โอนชัยอีกนานเนาะ
ก็เกมชิงแชมป์กับอุบล
อ๋อเดือนวันไหนรู้หรือยังครับ
ก็ประมาณเดือนหน้าครับเห็นป๋าบอกเดือนหน้าแล้วก็
อ๋อยังไม่รู้วัน
กาก้า
กาก้าด้วย
แลมบอง
กาก้าเจอใครครับ อ๋อแลมบ้อง
ก็เดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยครับ
หน้าเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ
กาก้ายังไม่ได้มาใช่ไหม
ครับ
กาก้ายังไม่ได้เข้ามา
เข้ามาซ้อมอาทิตย์นึงแล้วครับวันนี้ผมพาไปฉีดวัคซีนก็เลยให้เขาพัก
อืม
อ๋อ
กลับบ้านไปเมื่อกี้ผมให้เขาพักผ่อน
ครับ
ส่วนรณชัยนี่ขึ้นไว้เบื้องต้นคือ20 กุมภา
ก็ประมาณ20 กว่าเห็นป๋าบอกว่าเขาจะลงเดือนนี้ครับ
เออ ช่องเจ็ดสีพี่น้ำหนักเท่าไหร่อะพี่ที่เบื้องต้นเขา
เขาบอกหรือยัง
เขาบอกให้ต่อปอนด์เมื่อกี้ป๋าบอกให้ต่อปอนด์127 128แต่ชิงแชมป์130
อ๋อ
127 128เราต่อ1อุบล1 ปอนด์
อืม
130ของช่องเจ็ดสี
อืม นะครับเมื่อกี้เห็นจากดาวด้วยจากดาวเป็นไงบ้างพี่ยังถือว่าร่างกายเขายังไหวไหมครับถ้าเกิดจะต่อยอีกที
ผมว่าไหวครับเพราะเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยตัวเองอยู่แล้ว
ยังไหวเนาะ อืม
ถึงเขาไม่ต่อยมวยเขาก็ออกกำลังกายตลอดครับ
อืมก็ตอนนี้ก็ทำร่างกายไปก่อนช่วยน้องๆจับเป้า นะครับก็ประมาณนี้
มีอีกอะสกุลชัยอะพี่
เห็นบอกป๋าบอกให้ต่อยย่อยอีกทีครับคงจะเดือนหน้าครับแต่ยังไม่รู้วันครับ
เดี๋ยวรู้วันอีกทีค่อยมาเช็คฟิตอีกรอบหนึ่งพี่แป๊ะฝากนักมวยในค่ายหน่อยครับลูกน้องหน่อยครับ
ก็อาทิตย์นี้ก็ฝากเชียร์ลูกน้องสองคนด้วยนะครับ มหาสมุทรช่อง7และเมสซี่ช่องอมรินทร์นะครับก็ผมทำมวยออกไปผมว่าผมออกไปต่อยเต็มที่ครับแพ้ชนะมันก็เป็นเกมกีฬาแต่ว่าผมอยากให้คนดูมีความสุขครับผมออกไปต่อยเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผม อืม อืมโอเคครับขอบคุณมากครับพี่แป๊ะครับ